สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ อยู่กับช่อง Chusin Channel นะคะ นี่เลยค่ะ มื้อนี้นะคะ แป้งก็จะมากินยำมะม่วงหนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นยำไหลบัว กุ้งลวก แล้วก็ปลากรอบด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แป้งสั่งมาอย่างละถุงค่ะทุกคนนี่มาค่ะทุกคนแบบเป็นทางการแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งนะปรับหาแสงปรับหาแบบว่าให้มันแบบเฮ็ดจังได๋สิให้เห็นอันนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน คือจะกินแซ่บบ่แซ่บกะนี่แหละย้อนย้ายไปย้ายมาค่ะเดี๋ยวแบบขอขยับอีกจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ พอดียังค่ะทุกคน ขยับอีกจักหน่อย ขยับคือสุดแล้วนะคะ แล้วก็ผักของเฮานะคะ ก็จะมีรีวิวอีกรอบนะคะ มีชะอมแล้วก็มีผักกาดนะคะ เรามากินกันเลยนะคะ ทุกคน นี่กุ้งลวกค่ะ นี่ดูค่ะ มื้อนี้แป้งกับปวดเหมือนแบบจะปวดแขวดานะคะ เรายังชิมยำบักม่วง หกน้ำมันจักหน่อยนะคะ แซ่บนะคะ คำใหญ่โพดค่ะ แม่เพิ่นน่ะบ่กล้าออกกล้องกับแป้งค่ะทุกคน แต่เพิ่นอาย แต่แม่กินกับแม่นะคะ พ่อไม่อยู่ พ่อไปทำธุระนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ความหนวดเป็นหยิบให้เบิ่งไกลๆเลย แบบมันต้องเบิ่งไกลๆนะมันถึงว่า แซ่บแห้งค่ะ เคลียร์มันลงจักหน่อย เนี่ยค่ะ หนวดปลาหมึกเน้นๆเลย เนี่ยค่ะ หนวดปลาหมึก แซ่บแห้งพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะ ความกุ้ง แป้งจะบ่ค่อยกินกุ้งสดค่ะทุกคน แป้งจะกินแบบว่าเป็นกุ้งลวกนะคะ แบบลวกให้มันแบบสุก แบบไม่ต้องแบบดิบมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
จักบาทค่ะ
ตำไหลบัวนะคะ
กี่บาทคะ
25 บาทเขามาส่งน้ำนะคะก็จะสั่งไป นี่ก็เป็นแบบตำไหลบัวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แซ่บค่ะ ถ้าผู้ใดได้กินนี่ก็สิแบบมักเลยค่ะ หูกไปสดๆเลย โอ้ แบบแห้งค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นบ่เนี่ย หลอดยาวมากไม่ชอบ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็จะเป็น สวยไปเลยค่ะ โอ้ยแซ่บ พี่น้องแมงวันหลาย นี่คือหนวดปลาหมึกหนวดใหญ่นะคะร้านนี้ให้หนวดไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณ 5-6 หนวดแล้วมั้งเนี่ย แซ่บแห้ง หุกน้ำมันกัน เนี่ย แซ่บครับ ให้เบิ่งไกลๆเลยเนี่ย หุกน้ำมันเบิ่งก่อน นี่ระดับความเผ็ดนี่ปานกลางนะคะ แบบเขามีแบบว่าเผ็ดน้อย เผ็ดปานกลาง แล้วก็เผ็ดจัดจ้านนะคะ แต่แป้งกับปานกลางพอนะคะ มักแห้ง ปลากรอบนะคะนี่ทุกคนปลากรอบก็อร่อยนะทุกคน หกน้ำไป นี่คือไหลบัวนะคะ ยำไหลบัว ตำไหลบัว อีกสักบาทสิบ่ <chuckles> อื้อหือ ปลากรอบตัวใหญ่มากแม่ <laughs> ทุกคนเบิ่งค่ะปลากรอบโอ้ตัวใหญ่ ใหญ่ดีจังเนาะ นี่ค่ะ ข้าวโพดเอาสิข้าวโพดกับปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะ ข้าวโพดกับปลาหมึกไปค่ะ โซยกุ้งอีกสักตัวหนึ่งก่อนนะเนี่ยขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ นี่ค่ะแบบกุ้งแบบ โรยน้ำเลยค่ะ เนี่ยนะคะถ้ากินหลายๆคนมันจะแซ่บนะคะทุกคน อ๋อค่ะ เสียงฝ่าห้องเลยทุกคน โอเคค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับกินแซ่บกินนัว เผ็ดปานกลาง เผ็ดปานกลางดูที่ซบข่อยเปื่อยหมดเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แป้งก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แป้งในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แป้งขอโตวลาไปก่อนค่ะทุกคน แล้วก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูนะคะ